มีเพียงประเทศไทยเท่านั้นที่เป็นกรณียกเว้นทั่วทั้งโลกต่างตกตะลึงกับพฤติกรรมของคนไทยและคนกัมพูชาในร้านอาหารบุฟเฟ่ต์ณกรุงเทพมหานครเมืองที่คึกคักที่สุดของประเทศไทยและเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยวมาริกาพนักงานเสิร์ฟในโรงแรมแห่งหนึ่งกล่าวว่าเธอจะไม่มีวันลืมภาพเหตุการณ์บางอย่างที่เคยได้พบเจอ มาริกายอมรับอย่างเขินอายเล็กน้อยว่าพูดตามตรงนะคะ ตอนแรกฉันไม่ค่อยชอบคนไทยเท่าไหร่นักเธออธิบายว่าตอนที่เริ่มทำงานที่โรงแรมใหม่ๆเธอได้พบกับแขกชาวไทยหลายคนที่พูดภาษาอังกฤษหรือภาษาท้องถิ่นอื่นๆไม่ได้เลยซึ่งทำให้เธอเครียดมาก เธอบอกว่าคนไทยมักจะมีแนวโน้มแบบนี้เป็นพิเศษคือไม่ค่อยถนัดภาษาต่างประเทศในตอนแรกมาริกาทั้งประหลาดใจและสับสนเพราะเธอคิดว่าชาวต่างชาติที่มาพักในโรงแรมหรูระดับนี้น่าจะพูดภาษาอังกฤษได้เป็นธรรมดาแต่คนไทยจำนวนมากกลับมีปัญหาในการทำความเข้าใจแม้กระทั่งวลีภาษาอังกฤษง่ายๆและมอ อักจะแสดงท่าทีงุนงงเมื่อได้รับคำแนะนำทั่วไป ในความเป็นจริงแม้ว่าการศึกษาภาษาอังกฤษในประเทศไทยจะแพร่หลายมากขึ้น แต่ในการสื่อสารที่รวดเร็วในชีวิตประจำวันคนไทยจำนวนมากกลับแสดงท่าทีไม่มั่นใจว่ากันว่าจำนวนคนไทยที่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วมีเพียงส่วนน้อยของประชากรทั้งหมดเท่านั้นมาริกาเคยสงสัยว่าเป็นเพราะอะไรแต่ไม่นานเธอก็เริ่มสังเกตเห็นลักษณะเฉพาะของพวกเขาได้นั่นคือพวกเขาเป็นคนขี้อายและเก็บตัวมากไม่เคยส่งเสียงดังโวยวายเวลาเธอถามคำถามพวกเขาก็จะแค่ยิ้มอย่างเขินๆแล้วเอียงคอเธอบอกว่าในตอนแรกเธอถึงกับรู้สึกหงุดหงิดกับท่าทีเอ งีบๆแบบนั้นของพวกเขาสังคมไทยเป็นสังคมที่อนุรักษ์นิยมมากเหรอรู้สึกเหมือนพวกเขาเป็นประเทศที่เก็บตัวมากเกินไปมาริกาซึ่งไม่เคยไปประเทศไทยและไม่มีเพื่อนคนไทยเลย ก็เผลอมีอคติไปโดยไม่รู้ตัว ทว่าเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในบุฟเฟ่ต์มื้อค่ำของห้องอาหารได้เปลี่ยนความรู้สึกที่มาริกามีต่อคนไทยไปอย่างสิ้นเชิง ในช่วงเย็นวันหนึ่งเคาน์เตอร์อาหารที่เรียงรายไปด้วยอาหารไทยเลิศรสยังคงคึกคักเช่นเคยแขกกลุ่มใหญ่ทยอยเดินทางมาเพื่อรับประทานอาหารทั้งเป็ดย่างหนังกรอบหอมฉุยแกงเขียวหวานรสกลมกล่อมต้มยำกุ้งรสแซ่บและผัดไทยอันเลื่องชื่อแค่ได้เห็นอาหารเหล่านี้ก็ทำเอาน้ำลายสอทุกคนต่างแสดงท่าทีตื่นเต้นแม้กระทั่งตอนต่อคิวก็ยังแทบจะอดใจรอไม่ไหว ในตอนนั้นเองแขกกลุ่มหนึ่งที่มาริกาเรียกว่าความเงียบสงบก่อนพายุจะมาก็ปรากฏตัวขึ้นโอ้กรุ๊ปทัวร์จากประเทศเพื่อนบ้านที่เสียงดังโหวกเวกวันนี้พวกเขามากันอีกแล้วเธอเตรียมใจรับมือไว้แล้ว พร้อมกับการมาถึงของพวกเขาบรรยากาศของห้องอาหารก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงบริเวณบุฟเฟ่ต์กลายสภาพเป็นสมรภูมิทันทีตั้งแต่ทางเข้าการปรากฏตัวของพวกเขาก็แผ่ซ่านไปทั่วทุกคนทำราวกับว่าข้าคือหนึ่งในใต้ล่าพูดคุยกันเสียงดังและเดินเข้ามาอย่างองอาจเมื่อมาริกาเชิญให้พวกเขารอสักครู่เพราะที่นั่งเต็มก็มีเสียงตะคอกดังลั่นขึ้นมาว่าพวกเราจ่ายเงินมาพักที่นี่นะเสียงของพวกเขาดังมากจนไม่ต้องใช้ไมโครโฟนบทสนทนาของโต๊ะอื่นๆก็พลันเงียบกริบไปโดยปริยาย เมื่อได้ที่นั่งการแสดงฉากใหญ่ก็เริ่มต้นขึ้นพวกเขาวิ่งกรูไปยังลายบุฟเฟ่ด้วยความเร็วสูงสุดหน้าถาดเป็ดย่างพวกเขาต่างผลักกันไปมาเพื่อแย่งชิงชิ้นที่ดีที่สุดท่าทางที่พวกเขาชูจานขึ้นสูงดูราวกับกำลังแย่ง rebound ในเกมบาสเกตบอลพวกเขาตักอาหารในปริมาณที่ดูอย่างไรก็ไม่ใช่สำหรับคนเดียวอย่างไม่รู้สึกรู้สาและนั่นเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นบางคนถึงกับตักอาหารซ้อนกันบนจานจนกลายเป็นหอคอยซึ่งเรียกได้ว่าเป็นศิลปะแขนงหนึ่งเลยทีเดียวความรักที่พวกเขามีต่ออาหารนั้นรุนแรงมากจนน่ากลัวว่าหอคอยนั้นจะถล่มลงมาเอ เมื่อไหร่ก็ได้ทุกคนที่อยู่รอบๆต่างพากันเหงื่อตกแทน แน่นอนว่าคำว่าการแบ่งปันไม่มีอยู่ในพจนานุกรมของพวกเขาสไตล์ของพวกเขาก็คือการแทรกตัวผ่านช่องว่างของคนที่กำลังต่อคิวอยู่แทนที่จะรออย่างอดทนทฤษฎีของพวกเขาดูเหมือนจะเป็นต่อหน้าอาหารอร่อยการเกรงใจคือการเสียเวลา จากนั้นภาพที่เกิดขึ้นก็น่าตกใจยิ่งกว่าเสียงตะโกนถูกปิดไปการใช้มือหยิบอาหารคือสไตล์ดิบเถื่อนของพวกเขาพวกเขาทิ้งอาหารที่กินไม่หมดไว้อย่างหน้าตาเฉยแล้วก็หัวเราะและมุ่งหน้าไปยังเป้าหมายต่อไปบนโต๊ะอาหารที่ยังไม่ได้แตะต้องถูกทิ้งไว้กองเป็นภูเขามาริกาและพนักงานเสิร์ฟคนอื่นๆทำได้เพียงพูดอย่างจนใจว่าคงต้องทิ้งอย่างเดียวแล้วล่ะหากพยายามจะตักเตือนพวกเขาก็จะโกรธและโต้กลับมาว่านี่มันบุฟเฟ่ไม่ใช่เหรอจะตักเท่าไหร่ก็ได้ มันผิดตรงไหนบางทีหนึ่งในค่านิยมของพวกเขาอาจจะเป็นการทิ้งอาหารเหลือเฟือ ออแสดงความร่ำรวยแต่สำหรับพนักงานเสิร์ฟแล้วนี่คือแหล่งที่มาของความกดดันมหาศาลนี่มันบุฟเฟ่ธรรมดาไม่ใช่เกมเอาชีวิตรอดนะมาริกาคิดในใจถึงกระนั้นมาริกาก็ยังคงรักษา professional ของเธอไว้และทำงานของเธอต่อไปในทุกๆวัน ทว่าคืนหนึ่งมาริกาก็รู้สึกว่าตัวเองมาถึงขีดจำกัดแล้ว เช่นเคยห้องอาหารไม่มีที่นั่งว่างเลยพนักงานทุกคนต่างวิ่งวุ่นคืนนั้นกรุ๊ปทัวร์จากกัมพูชาเจ้าประจำก็มาอีก หลังจากที่พวกเขาเดินผ่านไปบรรยากาศก็ดูเหมือนจะสั่นสะเทือนไปด้วยเสียงพูดคุยของพวกเขาอาหารจานหลักของบุฟเฟ่วันนั้นคือกุ้งแม่น้ำผัดพริกเผาอันเลื่องชื่อของโรงแรมและซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งเนื้อนุ่มทั้งสองเมนูเป็นผลงานที่เชฟภาคภูมิใจถึงกับบอกว่าวันนี้ผมแสดงฝีมือเต็มที่เลยนะ แต่อาหารเหล่านี้ก็กลายเป็นศิลปะจากของเหลือที่กองอยู่บนโต๊ะของพวกเขาอย่างรวดเร็วความยึดมั่นถือมั่นของพวกเขาที่มีต่อกุ้งแอร์ แม่น้ำนั้นราวกับว่ามีทองคำฝังอยู่ตรงนั้นมาริกายังจำได้ว่าแขกที่ยังต่อคิวอยู่ถึงกับยืนตะลึงตาค้างด้วยความประหลาดใจ สิ่งที่ทำให้มาริกาหงุดหงิดใจยิ่งกว่าคือภาพตอนเก็บโต๊ะโต๊ะอาหารหลังจากที่แขกชาวกัมพูชาลุกไปแล้วดูเหมือนนิทรรศการอาหารเหลือทิ้งข้าวสวยหกเกลื่อนบนเก้าอี้เศษผักติดอยู่บนพื้นเปลือกถั่วถูกทิ้งกระจัดกระจายราวกับกำลังประท้วงเงียบๆทำไมต้องเป็นแบบนี้ทุกครั้งเลยนะมาริกาถอนหายใจ ทันใดนั้นเองสายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นทิปวางอยู่บนโต๊ะเล็กน้อยวินาทีนั้นความรู้สึกของมาริกาก็ซับซ้อนขึ้นมาทันที มันเหมือนกับว่าพวกเขากำลังพูดว่าเอาเงินนี่ไป แล้วก็ลืมลืมมันซะนะใช่แล้วพวกเขาดูเหมือนต้องการใช้ธนบัตรไม่กี่ใบเพื่อจัดการกับความไร้มารยาทและความยุ่งยากในการเก็บกวาดทั้งหมดนี่มันเหมือนกับตัวร้ายในละครที่พูดว่าฝากด้วยนะแล้วก็เดินจากไปทำให้ความพยายามทั้งหมดของผู้ที่อยู่ข้างหลังถูกลบล้างไปด้วยกระดาษแผ่นเดียวหัวใจของมาริกาเจ็บแปลบขึ้นมาทันที ถึงกระนั้นมาริกาก็ยังคงยิ้มและกล่าวขอบคุณค่ะแล้วก็เก็บกวาดต่อไปเพราะนั่นคือความเป็นมืออาชีพ แต่คืนนั้นมันต่างออกไปแขกชายคนหนึ่งหลังจากเห็นป้ายว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต้องจ่ายเงินเพิ่มก็เกิดบันดาลโทสะขึ้นมาเขาวางแก้วเบียร์ลงบนโต๊ะอย่างแรงและตะโกนว่าทำไมเบียร์ต้องจ่ายเงินด้วยถ้าไม่มีเครื่องดื่มแถมแล้วใครจะรับผิดชอบมือของมาริกาหยุดชะงักเธอตกใจจนขยับตัวไม่ได้ใครจะรับผิดชอบ นี่ไม่ใช่คำบ่นอีกต่อไปแล้วแต่มันเหมือนกับบทต่อไปของนิยายแฟนตาซีเพื่อทำให้เขาพอใจในที่สุดมาริกาต้องใช้เวลาอธิบายเกือบชั่วโมงทุกครั้งที่อธิบายจิตวิญญาณของเธอก็ถูกกัดกร่อนไปทีละน้อย ในใจของมาริกามีบางอย่างขาดสะบั้นลงฉันทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว ว่ากันว่านั่นเป็นคืนแรกที่เธอร้องไห้ในห้องพักพนักงานไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนอีกฝ่ายก็ไม่เคยรับรู้ถึงความใส่ใจและความห่วงใยของเธอเลยบางทีเราอาจจะถูกมองเป็นแค่พนักงานเก็บกวาดอาหารเหลือทิ้งก็ได้ความเศร้านั้นเอ่อล้นอยู่ในหัวใจของเธอ วันรุ่งขึ้นมาริกามาถึงที่ทำงานเร็วกว่าปกติยังไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ทฤษฎีไร้สาระที่นี่เบียร์ควรจะฟรีเธอภาวนาในใจขอให้วันนี้เป็นวันที่สงบสุข ทันใดนั้นที่ทางเข้าห้องอาหารก็ปรากฏกลุ่มคนแปดคนที่ดูเหมือนมาจากประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คู่สามีภรรยาสูงอายุคู่หนุ่มสาวสองคู่ที่ดูเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันและเด็กๆใบหน้าของพวกเขาเปี่ยมไปด้วยความสงบสุขของคนที่กำลังเพลิดเพลินกับการเดินทางชายสูงอายุคนหนึ่งใช้ภาษาอังกฤษถามอย่างสุภาพว่าพวกเราเข้าไปได้ไหมครับ มาริกาถึงกับตกใจกับคำพูดนี้พวกเขาไม่มีท่าทีว่าการที่พวกเราจะเข้ามาเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่กลับแสดงความอ่อนน้อมและสุภาพมีความเกรงใจเล็กน้อยที่มากันเป็นกลุ่มใหญ่อะไรนะคะพวกเราเข้าไปได้ไหมครับแน่นอนค่ะแม้ว่าโต๊ะจะถูกเตรียมไว้พร้อมแล้วแต่คำถามที่สุภาพของพวกเขากลับทำให้มาริการู้สึกเกรงใจเล็กน้อย พวกเขาเป็นคนไทยมาริกาคิดในใจอ้อแขกคนไทยที่เงียบเกินไปอีกแล้ว แต่แบบนี้ก็ยังดีกว่าเสียงดังล่ะนะ อย่างไรก็ตามเมื่อเธอพาพวกเขาไปที่โต๊ะเด็กๆถูกพ่อแม่จูงมือไม่มีการวิ่งเล่นหรือส่งเสียงดังเลยแม้แต่น้อย มาริกาเหลือบมองไปที่โซนบุฟเฟ่เป็นไปตามคาดผู้คนเริ่มไปรวมตัวกันอยู่หน้าอาหารยอดนิยมแล้วเป็ดย่างแกงเขียวหวานต้มยำกุ้งตามประสบการณ์ของมาริกาถ้ามีกรุ๊ปทัวร์จากกัมพูชาอยู่ด้วยรับรองว่าต้องเกิดสงครามแย่งอาหารขึ้นแน่นอน แต่กลุ่มคนไทยกลุ่มนี้กลับแตกต่างออกไปเมื่อเผชิญหน้ากับอาหารน่ารับประทานที่เรียงรายอยู่ยาวเหยียดไม่มีใครในกลุ่มเลยที่ตักอาหารจนเต็มจานพวกเขาตักอาหารแต่ละอย่างมาเพียงเล็กน้อยแล้วค่อยๆละเลียดชิม โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่ทำให้มาริกาสงสัยคือบริเวณหม้อแกงเขียวหวานถ้าเป็นกลุ่มคนกัมพูชาพวกเขาจะตักด้วยท่าทีที่แทบจะทำให้หม้อหมดเกลี้ยงแต่คนไทยกลับไม่ทำเช่นนั้นพวกเขาไม่แซงคิวหากมีคนต่อคิวอยู่ข้างหน้าพวกเขาก็จะยืนรออย่างเงียบๆจากมุมมองของคนนอกวัฒนธรรมการต่อคิวดูเหมือนจะฝังลึกอยู่ในสายเลือดของพวกเขาเมื่อถึงตาตัวเองพวกเขาก็ตักอาหารเพียงเล็กน้อยวางลงบนมุมหนึ่งของจานอย่างเบามือท่าทีเช่นนี้ทำให้รู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้กำลังเพลิดเพลินกับมื้ออาหารแบบกินไม่อั้นแต่กำลังรักษาความระมัดระวังแบบ ขอลองชิมหน่อยเอาไว้ สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กชายอายุราวสิบขวบคนหนึ่งขณะกำลังตักอาหารเมื่อมือเล็กๆของเขาเผลอทำที่คีบอาหารหล่นลงพื้นจนเกิดเสียงดังเด็กชายรีบโค้งตัวให้มาริกาเล็กน้อยแล้วพูดว่าขอโทษครับพ่อแม่ของเขาก็รีบวิ่งเข้ามาขอโทษซ้ำแล้วซ้ำเล่าขอโทษด้วยนะครับไม่สุภาพเลยจริงๆปฏิสัมพันธ์ที่สุภาพอย่างยิ่งนี้ทำให้มาริกาเผลอคิดไปชั่วขณะว่าที่นี่ไม่ใช่โซนบุฟเฟ่ของโรงแรมแต่เป็นงานเลี้ยงหรูที่ไหนสักแห่งพวกเขาตักอาหารรับประทานอาหารพูดคุยหัวเราะแต่ไม่รบกวนโต๊ะอื่นเลยแม้แต่น้อยมาริการู้สึกประหลาดใจอย่างน่ายินดีกับการมีอยู่ของแขกที่เงียบสงบและสบายๆราวกับอากาศธาตุกลุ่มนี้ ทำไมกันนะทำไมถึงแตกต่างกันขนาดนี้มาริกาครุ่นคิดถึงภาพการรับประทานอาหารที่ค่อนข้างเก็บตัวของกลุ่มคนไทยไม่หยุดเธออดคิดในใจไม่ได้ว่าอาหารไทยไม่ถูกปากคนไทยเหรอเพราะพวกเขาดูเกรงใจและเก็บตัวมากจริงๆมาริกาจึงคิดว่าพวกเขาคงไม่ชอบรสชาติอาหารที่นี่ ดังนั้นมาริกาจึงรวบรวมความกล้าตัดสินใจเข้าไปถามว่าอาหารถูกปากไหมคะ เธอถามอย่างนุ่มนวลด้วยความกังวลเล็กน้อย พวกเขารีบยิ้มอย่างร่าเริงใบหน้าสดใสครับอร่อยมากเลย พวกเราชอบอาหารไทยมากครับเมื่อได้ยินคำตอบนั้นมาริกาถึงกับอ้าปากค้างเอ๊ะอร่อยเหรอคะแล้วทำไมไม่ทานเยอะๆกว่านี้ล่ะคะมาริกาถอนหายใจอย่างโล่งอกเพราะคำตอบของพวกเขาเป็นมิตรกว่าที่เธอคิดไว้มาก จากนั้นเธอจึงหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาใช้แอปพลิเคชันแปลภาษาและแสดงข้อความว่าทำไมคุณลูกค้าถึงตักน้อยจังคะนี่เป็นบุฟเฟ่ทานเยอะๆได้เลยนะคะ แขกชายคนหนึ่งรีบหยิบโทรศัพท์ของเขาขึ้นมาให้เธอดูหน้าจอที่แปลแล้วบนนั้นมีข้อความปรากฏขึ้นว่าอาหารอร่อยขนาดนี้แขกท่านอื่นก็คงอยากทานเหมือนกัน พวกเราจะทานคนเดียวหมดได้อย่างไรครับเราควรจะแบ่งปันกัน วินาทีนั้นเวลาเหมือนหยุดนิ่งคำพูดนั้นทำให้มาริกาตาสว่างนี่มันอะไรกันมีความคิดแบบนี้อยู่ด้วยเหรอสำหรับมาริกาที่จมอยู่กับวัฒนธรรมบุฟเฟ่แบบมาก่อนได้ก่อน ตักได้คือกำไรไม่กินคือขาดทุนมาโดยตลอดแนวคิดนี้เหมือนมาจากมิติอื่น เพราะมันอร่อย เลยอยากจะแบ่งปันคำพูดนั้นทำให้เธอตื่นรู้ มาริการรับรู้อย่างชัดเจนว่าทุกการกระทำของกลุ่มคนไทยกลุ่มนี้ได้ก้าวข้ามขอบเขตของความสุภาพธรรมดาไปแล้วพฤติกรรมของพวกเขาเกิดจากความใส่ใจและความห่วงใยผู้อื่นและความห่วงใยนั้นยังเผื่อแผ่มาถึงพนักงานเสิร์ฟอีกด้วยเมื่อเธอพยายามอธิบายเกี่ยวกับเมนูอาหารพวกเขาก็จะยิ้มและพูดว่าขอบคุณครับแม้แต่ตอนที่เธอแค่เติมน้ำให้ในแก้วพวกเขาก็จะพูดขอบคุณครับซ้ำๆเมื่อเธอจะเก็บจานบางคนถึงกับยื่นจานให้เธอด้วยตัวเองท่าทีของพวกเขาทำให้หัวใจของมาริกาอบอุ่นขึ้นมาเธอรู้สึกได้จริงๆว่าคนเหล่านี้ไม่ได้มาเพื่อกิน เพียงอย่างเดียวพวกเขาให้เกียรติพื้นที่แห่งนี้เพื่อให้ทุกคนที่อยู่ที่นี่สามารถใช้ช่วงเวลาดีๆร่วมกันได้ ยังมีเรื่องที่น่าจดจำอีกเรื่องหนึ่งเด็กผู้หญิงคนหนึ่งพูดเบาๆว่าคุณแม่คะเราแบ่งกันกินอาหารจะอร่อยขึ้นใช่ไหมคะวินาทีที่ได้ยินคำพูดนั้นมาริกาคิดว่าเด็กคนนี้โตขึ้นจะต้องเป็นคนที่รู้จักให้เกียรติผู้อื่นอย่างแน่นอน ค่ำคืนอันเงียบสงบและงดงามข้างกายคนไทยก็ได้จบลงเช่นนี้แต่นี่ไม่ใช่จุดสิ้นสุดแต่เป็นจุดเริ่มต้นของความคิดที่อยากจะทำความรู้จักประเทศไทยให้มากขึ้นที่ได้ผลิบานขึ้นในใจของมาริกา มาริกาเคยได้ยินคำว่าลูกค้าคือพระเจ้าแต่จากประสบการณ์ที่ผ่านมาเธอแทบไม่เคยรู้สึกเช่นนั้นเลยตรงกันข้ามทุกวันเธอต้องรับมือกับคนที่ไม่เหมือนพระเจ้าแต่เหมือนเทพเจ้าที่คำรามและทำตัวเยี่ยงราชาเสียมากกว่า แต่คนไทยกลับแตกต่างออกไปพวกเขาไม่ได้ใช้สถานะลูกค้ามาเป็นเกราะป้องกันตรงกันข้ามพวกเขาดูเหมือนจะตระหนักอยู่เสมอว่าตนเองเป็นฝ่ายผู้รับบริการขอบคุณครับคือคำที่พวกเขาพูดนับครั้งไม่ถ้วนในค่ำคืนนั้นแม้ว่าเธอจะอธิบายได้ไม่ชัดเจนพวกเขาก็จะยิ้มพยักหน้าแล้วบอกว่าไม่เป็นไรครับแล้วก็พูดขอบคุณครับอีกครั้งนี่มันเหมือนกับเวทมนต์คำพูดสั้นๆนั้นได้ช่วยชีวิตมาริกาและเพื่อนร่วมงานของเธอมาแล้วนับไม่ถ้วนนี่ไม่ใช่คำพูดที่เอ่ยออกมาเพราะได้รับบริการแต่เป็นคำพูดที่แฝงไปด้วยความรู้สึกของผู้ที่นั่น งงอยู่ตรงนั้นเป็นคำพูดที่ออกมาจากใจและอบอุ่นอย่างเป็นธรรมชาติ ที่น่าทึ่งยิ่งกว่าคือพฤติกรรมของพวกเขาเด็กทำส้อมหล่นพ่อแม่ก็จะรีบเก็บขึ้นมาแล้วขอโทษว่าขอโทษด้วยนะครับพวกเขาจะรวบรวมจานที่ใช้แล้วไว้ที่มุมโต๊ะเพื่อให้ง่ายต่อการเก็บกวาดหากผ้าเช็ดปากหรือช้อนตกพวกเขาจะไม่เมินเฉยแต่จะหยิบขึ้นมาส่งให้คุณแล้วบอกว่ารบกวนขออันใหม่ได้ไหมครับเมื่อมีคนต้องการจะดึงเก้าอี้จากโต๊ะข้างๆพวกเขาก็จะขยับเก้าอี้ของตัวเองเข้ามาเล็กน้อยเพื่อหลีกทางให้ ในพื้นที่นั้นแผ่ซ่านไปด้วยบรรยากาศที่ทุกคนกำลังใช้ห้องอาหารซึ่งเป็นพื้นที่สาธารณะร่วมกันอย่างมีมารยาทมาริกาอดคิดไม่ได้ว่าคนเหล่านี้ไม่ใช่ลูกค้าแต่เป็นผู้ร่วมสร้างบรรยากาศบนเวทีของห้องอาหารบางครั้งพนักงานเสิร์ฟก็เป็นตัวเอกบางครั้งอาหารก็เป็นตัวเอกแต่ในทุกช่วงเวลานั้นคนไทยต่างร่วมเดินทางไปอย่างเงียบๆนี่คือการให้เกียรติที่ไม่มีคู่มือเล่มไหนบันทึกไว้ และสิ่งนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในห้องอาหารเท่านั้นแต่เป็นความรู้สึกร่วมกันของพนักงานโรงแรมทุกคนแขกชาวไทยแตกต่างจริงๆค่ะ พวกเขาเป็นคนที่สามารถคิดและทำเพื่อคนอื่นได้ในทางกลับกัน พวกเรากลับได้รับพลังใจจากพวกเขาไม่ใช่แค่มาริกาแต่ทั้งเชฟพนักงานต้อนรับและพนักงานทำความสะอาดห้องพักทุกคนต่างประทับใจในพฤติกรรมของพวกเขา หลังจากเลิกงานที่ห้องอาหารมาริกามักจะพูดคุยกับลินดาพนักงานทำความสะอาดห้องพักในห้องพักพนักงานวันนั้นหัวข้อสนทนาจึงเปลี่ยนจากกลุ่มแขกชาวไทยที่เพิ่งเช็คเอาท์ไปเป็นเรื่องสภาพห้องพัก นี่มาริกา เห็นห้องของแขกคนไทยกลุ่มนั้นหรือยังลินดาเปิดประเด็นถามเมื่อมาริกาตอบว่ายังเธอก็ยิ้มแล้วพูดว่าสะอาดจนน่าตกใจเลยล่ะ ห้องพักที่คนไทยเคยพักนั้นสะอาดมากจนรู้สึกว่าแทบไม่ต้องทำความสะอาดใหม่เลยเตียงถูกจัดอย่างเรียบร้อยผ้าเช็ดตัวที่ใช้แล้วถูกรวบรวมไว้ที่เดียวกันขยะก็ถูกแยกและใส่ถุงวางไว้ที่มุมห้องลินดาพูดด้วยความซาบซึ้งเล็กน้อยว่าห้องนั้นเหมือนกับกำลังพยายามจะซ่อนร่องรอยของคนที่เคยอยู่ไว้อย่างเงียบๆเลยล่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่ทำให้เธอทึ่งคือผ้าปูที่นอนและปลอกหมอนที่ถูกพับไว้อย่างดีทั้งผ้าปูเตียงและปลอกผ้านวมถูกรวบรวมไว้ด้วยกันเธอกล่าวว่าฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะมีใครช่วยพับผ้าปูเตียงให้ด้วย พวกเขาคงอยากให้งานทำความสะอาดของเราเบาลงสักหน่อยมาริกาก็พยักหน้าเห็นด้วย ในทางกลับกันห้องพักหลังจากที่นักท่องเที่ยวชาวกัมพูชาใช้งานกลับเป็นอีกโลกหนึ่งหมอนตกอยู่ใต้เตียงผ้าเช็ดตัวเปียกๆถูกขยำเป็นก้อนและโยนทิ้งไว้เกลื่อนกลาดแม้จะมีถังขยะแต่บนพื้นกลับเต็มไปด้วยขวดพลาสติกและซองขนมบนโต๊ะมีกากชาที่พวกเขานำมาด้วยกระจายอยู่เต็มไปหมดอ่างล้างหน้าเต็มไปด้วยก้านสำลีและกระดาษทิชชู่ที่ใช้แล้วกระดาษชำระถูกฉีกทิ้งเกลื่อนกลาดลินดาพูดติดตลกว่าก่อนจะเก็บขยะเราต้องทำการสำรวจที่เกิดเหตุกันก่อนเลยล่ะ เธอบอกว่าแน่นอนว่าก็มีแขกชาวกัมพูชาที่มีมารยาทดีแต่เมื่อพวกเขามาเป็นกลุ่มโอกาสที่ห้องจะรกก็สูงขึ้นอย่างแน่นอนและบ่อยครั้งก็จะมีซองที่ใส่ทิปจำนวนมากวางไว้แต่ลินดากลับรู้สึกว่างเปล่าอยู่บ่อยครั้งเธอบอกว่าถึงจะขอบคุณสำหรับเงินนะคะ แต่พูดตามตรง สิ่งที่เราดีใจที่สุดคือการได้เห็นห้องพักที่ถูกดูแลอย่างดีเพราะคิดถึงคนที่จะมาใช้ต่อ ในกรณีนี้คนไทยไม่ได้ทิ้งเศษเงินไว้แต่ทิ้งร่องรอยใหม่ไว้แทนกระดาษโน้ตที่เขียนด้วยลายมือว่าขอบคุณนะคะผ้าเช็ดตัวที่พับไว้อย่างเรียบร้อยและบรรยากาศที่สะอาดซึ่งสัมผัสได้ทันทีที่ก้าวเข้าไปในห้องพวกเขาไม่ได้ทิ้งเงินไว้แต่หัวใจของพวกเขาได้ถูกทิ้งไว้ที่นั่นอย่างแท้จริง มาริกาเห็นด้วยกับคำพูดของลินดาอย่างยิ่งงานทำความสะอาดแม้จะไม่ค่อยมีใครสังเกตเห็นแต่ก็เพราะอย่างนั้นมันจึงเป็นที่ที่สามารถมองเห็นธาตุแท้ของคนได้ชัดเจนที่สุดพนักงานทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคนไทยจะคิดถึงคนอื่นแม้ในที่ที่ไม่มีใครมองเห็นพวกเขาไม่ใช่ประเภทแค่ฉันสะดวกก็พอแต่สามารถจินตนาการถึงความรู้สึกของคนที่มาทีหลังได้นี่ตรงกับสิ่งที่มาริการู้สึกในห้องอาหารทุกประการแม้จะต่างชาติต่างภาษาแต่แค่ดูสภาพห้องก็เข้าใจได้ทันทีว่าคนเหล่านี้ใช้ชีวิตเพื่อผู้อื่น ดูห้องก็รู้จักคนเมื่อความรู้สึกนี้ตกตะกอนในใจของมาริกาเธอก็เริ่มเผชิญหน้ากับอคติที่ตัวเองเคยมีพูดตามตรงนะคะ ตอนแรกฉันไม่มีความรู้สึกที่ดีกับคนไทยเลย แต่ตอนนี้มันต่างไปอย่างสิ้นเชิงค่ำคืนนั้นที่ห้องอาหารและห้องพักที่ถูกทำความสะอาดอย่างดีได้สอนให้เธอรู้ว่าแม้จะไม่มีภาษาเป็นสื่อกลางแต่จิตใจก็สามารถสื่อถึงกันได้เธอไม่เคยคิดมาก่อนว่าแม้พวกเขาจะพูดภาษาต่างประเทศไม่ได้แต่กลับสามารถสื่อสารอะไรได้มากมายขนาดนี้ คนไทยทุกคนมองว่าการเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเป็นเรื่องปกติมาริการู้สึกว่านี่ไม่ใช่แค่กฎระเบียบแต่เป็นวัฒนธรรมที่ถูกบ่มเพาะมาอย่างเป็นธรรมชาติตั้งแต่เด็กแม้แต่เด็กๆก็ยังพูดจาที่คิดถึงผู้อื่นออกมาได้ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการอบรมสั่งสอนในครอบครัวของพวกเขานั้นดีมากฉันคิดว่าในสังคมนั้น แนวคิดเรื่องการคิดถึงผู้อื่นเป็นเรื่องที่แพร่หลายมากมาริกากล่าว มาริกาเชื่อเสมอว่าคนกัมพูชาก็มีคุณธรรมเรื่องการต้อนรับและความเอื้อเฟื้อเพื่อเผื่อแต่ในพฤติกรรมของคนไทยกลับซ่อนความใส่ใจที่ลึกซึ้งกว่านั้นอยู่ตัวอย่างเช่นขณะที่แขกชาวกัมพูชากำลังโมโหใส่พนักงานเสิร์ฟมีคู่สามีภรรยาชาวไทยคู่หนึ่งเดินเข้ามาถามมาริกาเงียบๆว่าคุณไม่เป็นไรนะคะอย่าหักโหมมากนะนี่คือความห่วงใยที่แท้จริงที่ไม่มีคู่มือฉบับไหนในสังคมใดบันทึกไว้ มาริกาไตร่ตรองกับตัวเองว่าเราเคยเข้าใจคนเหล่านี้จริงๆหรือเปล่านะเราเคยเข้าใจผิดมามากมาย แต่คนที่ช่วยแก้ไขความเข้าใจผิดของเราอย่างอ่อนโยนก็คือคนไทยนี่เองสำหรับมาริกาแล้วพวกเขาไม่โกรธไม่วิจารณ์เพียงแค่เป็นตัวของตัวเองและกระทำอย่างเงียบๆก็สามารถเปลี่ยนใจคนคนหนึ่งได้นี่คือปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นตรงหน้าเธออย่างแท้จริง ถ้าลูกของฉันอยากไปเรียนต่อต่างประเทศ ฉันจะแนะนำประเทศไทยโดยไม่ลังเลเลยค่ะตอนนี้มาริกาเชื่อมั่นว่าที่นั่นลูกของเธอจะถูกห้อมล้อมไปด้วยผู้คนที่อ่อนโยนและได้เรียนรู้ที่จะเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากกว่าที่ใดๆตอนนี้ฉันเคารพประเทศไทยจากใจจริงเลยค่ะขณะที่พูดคำเหล่านี้ดวงตาของมาริกาก็เป็นประกายด้วยความภาคภูมิใจ ทุกท่านรู้สึกอย่างไรกันบ้างครับ ในสภาพแวดล้อมของบุฟเฟ่ที่ซึ่งเราสามารถเพลิดเพลินและตักอาหารได้อย่างอิสระอาจจะเป็นที่ที่ธาตุแท้ของคนเราแสดงออกมาได้ชัดเจนที่สุดในครั้งนี้มาริกาประทับใจกับการกระทำของคนไทยแต่ในความเป็นจริงแล้วคนกัมพูชาก็มีค่านิยมอันล้ำค่าเกี่ยวกับการไม่ทิ้งอาหารให้สูญเปล่าเช่นกันคนกัมพูชาก็มีวัฒนธรรมที่รู้คุณค่าของอาหาร ดังคำกล่าวที่ว่าข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งขว้างเป็นของมีค่าด้วยเหตุนี้เองการกระทำที่แบ่งปันอาหารและทานจนหมดจานของคนไทยจึงทำให้มาริการู้ นึกถึงความงดงามที่สอดคล้องกับวัฒนธรรมของตนเอง ผมคิดว่าไม่ว่าจะต่างชาติต่างศาสนาแต่หัวใจที่เคารพอาหารและเห็นแก่ผู้อื่นจะกลายเป็นสะพานอันอ่อนโยนที่เชื่อมโยงโลกใบนี้เข้าไว้ด้วยกันอย่างแน่นอน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบหากท่านชื่นชอบโปรดกดติดตามและกดไลค์พวกเรายินดีรับฟังความคิดเห็นของทุกท่านในช่องคอมเมนต์แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ